กราบนมัสการพระวิทยากรทุกท่านและคุณครูทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิรพัฒน์แซ่ลิ้มค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่1/5ค่ะ
และกระผมเด็กชายธีรพลนนวิสัยครับ
หนึ่งสอง
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การคบมิตรค่ะ มิตรแท้ 1. เคารพกฎหมายบ้านเมือง 2. จะเป็นคนรักษาคำพูด 3. จะรักษาระเบียบวินัย 4. ไม่ลักขโมย 5. มีศีลธรรม 6. มีจริยธรรม 7. มีสำนึกในบุญคุณ 8. รักษามารยาท 9. มีกิริยาเรียบร้อย 10. มีความละอายต่อบาปค่ะ
และมิตรเทียมครับ หนึ่ง ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง สอง ไม่เป็นคนรักษาคำพูด สาม ไม่รักษาระเบียบวินัย สี่ ลักขโมย ห้า ไม่มีศีลธรรม หก ไม่มีจริยธรรม เจ็ด ไม่มีสำนึกในบุญคุณ แปด ไม่รักษามารยาท เก้า ไม่มีกิริยาเรียบร้อย 10 ไม่มีความละอายต่อบาป
กลุ่มพวกเราขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเป็นการแสดงละครสั้นค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลย
ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ทีนี้ก็มีการแบ่งทีนี้ผู้ชายที่รับบทบาทที่เป็นโยมก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ก่อนก็เดินออกไปก็อยู่ฝั่งทางนี้ ผู้หญิงก็อยู่ฝั่งทางนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาอ่ะเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้เร็ว เอาเก้าอี้มาเยืนนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน มีอีกไหม เต็มเลยมา วางฝั่งทางนู้นวางฝั่งทางนู้นนะคะ ค่ะ เร็วๆนะ คนที่ไปห้องน้ำนะรีบไปรีบมานะ หมดยัง 1 2 3 4 5 6 อีก2อัน
เติมลิปฉ่ำค่ะ นี่เห็นเด็กกล้องเต็มเลย
นี่นี่ครับ นี่นะครับสองคนนั้นครับในมือถืออะไรอ่ะ
อันนี้พรีเซนเตอร์หลังกล้องค่ะ คนยิ้มให้หน่อยคน อุ้ยคนมาหน่อย เอาเร็ว
มีอีกไหม พระอินทร์มีอาวุธด้วยนะมีอะไรนะดาบสามแฉกด้วยนะ
ซื้อของเล่นดาบ เออไปเอาจากมันกล้าด่า
อีกตัวเดียว 4
เออมันกล้าด่าผม
3 4 5ไหนอีกตัวหนึ่งเป็น6นะใช่ไหม เอาเลย
อัดอยู่นะ
ไหนใครเป็นพุทธเจ้า เอามาเร็วอ่ะ
นี่คือ เขาอยากนอนนะคะ
ทุกคนฟังนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งมานั่งนะ ทีนี้พี่พรามจะเป็นคนพูดก่อน เอาเก้าอี้ตั้งก่อนเร็ว เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทีนี้พอเวลาเราแสดงเสร็จแล้วต้องเอาเก้าอี้ไปตั้งไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถึงเวลากลุ่มเราปุ๊บก็เอาเก้าอี้มาตั้ง พระพุทธเจ้ากลับเข้าไปในเมฆก่อน เมื่อเริ่มการแสดงปุ๊บ นี่อย่าเล่นหมา หนอสนุกแท้ ในชมพูทวีป พระพุทธเจ้าได้ทรงเกิดขึ้นในโลก พระองค์ได้อุบัติเกิดขึ้นและบรรลุเป็นพระอรหันต์เดินทางจากเขาคิชกูฏกรุงราชคฤห์ไปสู่เมืองพาราณสี และไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร
นี่ไอ้กาก้าเห็นท่าแท้
มาแล้วพระพุทธเจ้า ดึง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 ก็จะมีทำนองมาปุ๊บพระพุทธเจ้าก็ทรงอยู่ในอารามของอนาถบิณฑกเศรษฐี พระองค์ได้เทศนาเช้าค่ำ เมื่อพระองค์ได้เทศนา ในบุรุษเพศทั้งหลายต่างก็เกิดความเลื่อมใสและบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์มาเลยนะคะบรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนนี้พระอรหันต์ต้องนั่งขัดสมาธินะ ต้องนั่งขัดสมาธิขึ้นแล้วก็ประนมมือเพราะเราเป็นพระอรหันต์นะคะ เมื่อมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในเมือง วัดเชตวันมหาวิหาร ด้วยความยิ่งใหญ่นั่นเองชาวนิคมของเมืองนี้ต่างก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้า ทั้ง อุบาสกและอุบาสิกาต่างหลั่งไหลเข้ามาในวัด เชตวันมหาวิหารอ้าวผู้ชายผู้หญิงเข้ามาค่ะที่ไม่เกี่ยวข้องนะไม่เกี่ยวข้องเป็นช้างเป็นพระอินทร์ไม่ต้องเข้ามานะคะเป็นคนธรรมดาเอาเข้ามาเลยพวกเราก็เดินเข้ามาวุดวุดวุดตอนแสดงจริงๆนะให้เราเดินออกมาจากทางนี้นะคะเดินมาเป็นแถวแถวอ้าวและให้นั่งแบบนี้หันหน้าเข้าหากันเอาผู้ชายไหนผู้ชายที่ไม่ได้รับบทบาทอื่นนั่งฝั่งทางนี้ นั่
งั้นก็ขอเปลี่ยนบทบาท
งแบบพับเพียบแล้วก็ประนมมือหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันทีนี้ผู้หญิงฝั่งทางนี้เยอะให้ผู้หญิงด้านหลังนี้นะคะให้มาอยู่ของผู้ชายด้วยให้เท่าๆกันโอเคไหมตอนที่แสดงนะตอนแสดงให้อยู่เท่าๆกันนะโอเคไหม
เองอ่ะ งั้นก็ไปขอเปลี่ยนบทบาท โอ้ งั้นก็เองก็ไปขอเปลี่ยนบทบาท
เมื่อเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เย้
พระพุทธเจ้า
หลวงพี่ซิกมา
ทรงเทศนา ให้ ชาวเมืองได้ฟัง เดี๋ยว ฟังได้เมืองชาวให้ชาวเมืองได้ฟังว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาปทั้งปวง การไม่ทำบาปทั้งปวง
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
พวกเราประนมมือ การชำระใจ
การชำระใจ
ของตน
ของตน
เว้ยเดี๋ยวตอนพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยพวกเราต้องพูดตามนะ การไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาป
เดี๋ยวให้พราหมณ์พูดก่อนแล้วก็ให้ทางนี้พูดก่อนแล้วพวกเราพูดตามการไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาปทั้งปวง
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำจิตใจให้ผ่องใส
การทำจิตใจให้ผ่องใส
นี่เป็นคำสอน
นี่เป็นคำสอน
ของเรา
ของเรา
ไม่ต้องนี่เป็นคำสอนของเราเขาพูดคนเดียว นี่เป็นคำสอนของเราพวกเราก็ยกมือขึ้นว่าสาธุพูดดังๆเมื่อสาธุอย่าลืมนะว่าอีอุทัยสาอุทัยศรีมันจะอยู่ตรงฝั่งทางนี้ทางนี้นะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาสอนนั่นเองระยะเวลาก็ผ่านไป1 เดือน3 เดือน5 เดือน8 เดือนและ9 เดือน ในทุกๆวันนั้นจะมีชาวเมืองเดินเข้ามาฟังธรรมและในเช้าวันหนึ่งนางจินจมาวิกานางนี้ก็ได้เดินเข้ามาฟังธรรมเช่นเดียวกันแต่นางก็ไม่ได้ที่จะนั่งฟังธรรมแต่อย่างใด พวกเธอก็ ประนมมือขึ้นก็ทำเหมือนนั่งฟังพระพุทธเจ้าอยู่นางจินจมาวิกาก็เดินเข้ามาในอารามเชตวันมหาวิหารเดินเข้ามาตรงนี้ เธอไม่ต้องไหว้แต่เธอเดินเข้ามาเฉยๆเดินเข้ามา เดี๋ยวก่อน อย่าเดินเหมือนไปหาเรื่องเหมือนทวงเงินอย่างนั้น เดินเข้ามาอเชิบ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 แล้วก็หันหน้ามาพระพุทธเจ้าอชึบอชึบแล้วก็เดินออกไปแวบทีนี้ นางจิญจมาวิกาก็ได้เข้ามาอยู่ๆก็เดินออกไป ทีนี้ชาวบ้านก็ต่างมึนงง แสดงวิสัยทัศน์ออกมาวีดวาดวีดวาด ชาวบ้านก็รู้สึกงงค่ะเอางงค่ะ ชาวบ้านงง ว่าอย่างนี้มันเข้ามาทำไมอ่ะ มันเข้ามาทำไมวะ มันเข้ามาแป๊บๆมันก็ออกไปอะไรประมาณนี้นางจิญจมาวิกาออกไป เดินออกไป และระยะเวลานี้ก็ผ่านไป ครั้งนั้นเองก็เดือนที่8เดือนที่9ก็มีการฟังธรรมอีกรอบหนึ่ง โดยพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่า
จงทำตนให้ผ่องใส รักษาศีล ประพฤติธรรม ที่เป็นคำสอน ของเรา ตถาคต
หลังจากที่กล่าวคำว่าสาธุนั่นเอง นางจิญจมาวิกาก็ได้เดินเข้ามาในอารามเชตวันมหาวิหารประดุจดังคนท้องตอนนี้เธอท้องนะ เธอต้องมีอะไรอยู่ในท้องเธอด้วย สมมติว่าเธอต้องไปขอผ้ากับคุณครูนะ แล้วเดินเข้ามา เดินเข้ามาเธอก็ทำท่าเดินเข้ามาตรงนี้ ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีอะไรตกออกจากท้องด้วย นั่นแหละ เธอต้องไปกรวดน้ำนะคะ หลังที่นางเดิน นางจิญจมาวิกาก็เดินเข้ามา ทุกคนก็กำลังทำสมาธิกันอยู่ นั่งขัดสมาธิกันอยู่นะคะ นางจิญจมาวิกาเดินเข้ามา พูดสิ เดินเข้ามาก่อน เมื่อเดินเข้ามา ชี้หน้าว่าพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้า นี่แหละ
นี่แน่ค่ะ นี่แน่ตถาคต มัวแต่สอนคนอยู่นี่แหละ เมื่อไหร่จะไปดูแลเรา กับลูก เสียที
หลังจากที่นางจิญจมาวิกาได้กล่าวทุกคนก็วีดวาดตกใจเพราะว่าเห็นว่านางในท้องอยู่ พระพุทธเจ้าดูท่าไม่ดีก็ได้แสดงต่ นางจินจมาวิกาว่า จินจมาวิกาเอ๋ย
จินจมาวิกาเอ๋ย
มีแต่เรา
มีแต่เรา
กับเจ้าเท่านั้น
กับเจ้าเท่านั้น
ที่รู้ว่า
ที่รู้ว่า
อะไรเป็นความจริง
อะไรเป็นความจริง
นางจินจมาวิกาเอ๋ยมีแต่เรากับเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าอะไรเป็นความจริง ด้วยคำพูดของพระพุทธเจ้านี่เองก็ทำให้พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ร้อนอยู่ไม่ได้ได้ขี่ช้างลงมาจากสวรรค์ ฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าเอาขี่ช้างลงมาค่ะ พระอินทร์ไหนช้าง ขี่ช้างเข้ามาก็วิ่งเข้ามาในนี้ ประดุจมีสายฟ้าฟาดลงมาเปรี้ยงปร้าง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  ช้างเข้ามาแล้วนั่นแหละช้างเข้ามาแล้วหนูก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะช้างมาตรงนี้เลย ช้างมาตรงนี้เลย งวงอยู่ไหนงวงอยู่ไหนวีดวาดวีดวาดวีดวาดอาหารมาหานางจินจมาวิกานางจินจมาวิกายืนอยู่ตรงนี้ จินจมาวิกายืนอยู่ตรงนี้ เท้าเสเอวยืนอยู่พุทธเจ้า และทีนี้พระอินทร์ก็ทรงด้วยกล่าวคำความหมายของการพิโรธ ทำหน้าตาเหมือนนางติดหนี้เนาะ ยิ้มจะมาวิกา
อีจิ
เสียงช้างอ่ะ อีจินจะมาวิกา
อีจินจะมาริกา
อี จินจมาวิกา
อีจินจะมาวิกา
เยี่ย
อีเหี้ย
เลวนะมึง
เลวนะมึง
ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเหรอ
กล้าแต่ร้ายพระพุทธเจ้าเหรอ
เจอ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเจอ
ศอก สับศอก
สับศอก
แล้วก็เอามือขึ้นมา เสร็จแล้วก็ชี้ไปตรงท้องของนาง เสร็จแล้ว ผ้าที่อยู่ในท้องของเธอมันก็จะหลุดออกมา ผ้าที่อยู่ในท้องของนาง เอาปิดผ้าดีกว่า ผ้าของนางจินจมาวิกาที่หลุดออกมาเอาหลุดออกมา เสร็จแล้วเธอก็ต้องเป็นอาย ทีนี้พวกเธอก็ชี้มา
หลังจากที่เรื่องนี้แตกมาผ้าได้ตกลงมาจากท้องแล้วนะคะทุกคนก็วีดวาดเห็นความจริงประดุจนั้นเองนางอุทัยศรีก็เป็นแม่ออกที่ชอบเข้ามาในวัดก็อยู่ไม่ได้นะคะ
อุทัยสาในใครอุทัยสาเป็นพี่อุทัยสาพี่อุทัยศรีน้อง อุทัยสาเข้ามาปุ๊บ จริง เธอก็กำลังจะเดินออกไปจากวัดแป๊ะแป๊ะ19ปุ๊บ จริง
อีเจ
เลวนะมึง
เลวนะมึง
กล้าใส่ร้ายพระเจ้าเหรอ
กล้าใส่ร้ายพระพุทธเจ้า
ต้องเจอกู
มึงต้องเจอกู อุทัยศรี จับมัน
เมื่อเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บทัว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  ก็ล้มลง ล้มลง นางจิญจมาวิกาทั้งเจ็บตัวร้องห่มร้องไห้และทั้งเจ็บทั้งอาย เมื่อทั้งเจ็บทั้งอายก็ได้ลุกขึ้นได้เมื่อลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เร็วทั้งเจ็บทั้งเจ็บทั้งอายลุกขึ้นมาเสร็จแล้วนางก็หนีไปนอกวัดเมื่อหนีไปเสร็จแล้วก็โดนแผ่นดินสูบเมื่อโดนแผ่นดินสูบนะคะโดนแผ่นดินสูบเสร็จแล้วปุ๊บหัวหน้า ไหนหัวหน้าคะเข้ามา หัวหน้าปุ๊บก็เดินเข้ามาเลย หัวหน้าปุ๊บเดินเข้ามาแล้วในสถานการณ์หัวหน้าเดินเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บพวกเราก็จะลุกขึ้นโอเคไหมคะพวกเราลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นแล้วก็มองไปที่เพื่อน กลุ่มที่ห้าของเรา
กลุ่มที่ 5 ของเรา
มีการแสดง
มีการแสดง
เรื่องการคบมิตร
เรื่องการคบมิตร
ขอสรุปว่า
ขอสรุปว่า
การคบมิตร
การคบมิตร
มีผลต่อ
มีผลต่อ
ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
ในอนาคต
ในอนาคต
เหมือนนางจิญจมาวิกา
เหมือนนางจิญจมาวิกา
ที่ไปคบเดียรถี
ที่ไปคบเดียรถี
จนมา
จนมา
ประทุษร้าย
ประพฤติใส่ร้าย
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
จนตนเอง
จนตนเอง
ต้องรับโทษ
ต้องรับโทษ
นี่จึงสรุปว่า
นี่จึงสรุปว่า
การคบ
การคบ
มีผลต่อชีวิตของเรา
มีผลต่อชีวิตของเรา
กลุ่มของพวกเรา
กลุ่มของพวกเรา
อันไหนที่พูดกลุ่มของเราปุ๊บพวกเราก็ ชูมือขึ้นค้างนะคะกลุ่มของพวกเรา
กลุ่มของพวกเรา
ขอจบการนำเสนอ
ก็ขอจบการนำเสนอ
แต่เพียงเท่านี้
แต่เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือค่ะ
18 นาที
ค่ะเลิกนะคะรอฟังสัญญาณระฆังนะคะเลิกรอฟังสัญญาณระฆังนะคะเก็บเก้าอี้เลยลูกเก็บเก้าอี้กับตาลปัตรเดี๋ยวก็ถึงเวลาเขาจับฉลากแล้วก็กลุ่มพวกเราได้มาก่อนก็ได้เข้ามาแสดงแบบนี้เอาไว้ข้างหน้าตรงนี้ลูกเอาไว้ข้างหน้าตรงนี้นะคะ โอเค จินจมาวิกาไปหาอะไร ยัดเข้าไปในท้องใหม่นะคะไปเอาเป็นเสื้อก็ได้หรือเป็นวัตถุชิ้นใหญ่ๆหรือเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ โอเคสามารถเข้าห้องน้ำได้ค่ะ พักเบรกได้นะคะช่วงนี้